สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต1ค่ะ
เรียนดี โรงเรียนดัง ประจำอำเภอดอนตูม ที่มีผอ.อำนวยป้อมน้อยสุดหล่อเป็นผู้บริหารครับ
วันนี้พวกเราจะพามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งโครงการดีๆ ของโรงเรียนเรากันนะคะ
สุขาดี มีความสุข
ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งสิ้น 1,478 คนค่ะ
มีสุขาทั้งหมด 9 หลังครับ เป็นห้องน้ำชาย 31 ห้องครับ และเป็นห้องน้ำหญิง 31 ห้องเช่นเดียวกันครับ
โรงเรียนของเรามีระบบการปรับปรุงพัฒนา เพื่อให้ห้องน้ำได้มาตรฐานสุขาดีมีความสุข โดยใช้หลักการ 5 สอค่ะ
1. สะอาด แห้งหอม โดยฝีมือของพวกเราเองค่ะ
2. สะดวกพร้อมใช้และยังใกล้ห้องเรียนของพวกเราอีกด้วยค่ะ
บ่ายปลอดโปร่งนั่งหรือยืนก็ได้
4. สุขลักษณะ ผู้ใช้สุขกายและสุขใจค่ะ
5. สวยงาม สดใส แถมยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
และที่นี่ครูและนักเรียนใช้ห้องสุขาร่วมกันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอพาชมสุขาดีมีความสุขแต่เพียงเท่านี้ครับ
ที่โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ สวัสดีค่ะ